สวัสดีค่ะ มาพบกับเอรถบ้านพลอยขวัญนะคะ ในช่วงแนะนำรถค่ะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 54 แล้วค่ะ วันนี้นะคะเอจะมาเสนอเจ้าตัว Toyota REVO นะคะ รถคันนี้นะคะเป็นแบบพัสนะคะ เป็นแบบยกสูงนะคะ เป็นรถปี 2017 ค่ะ สีขาวนะคะ เครื่องยนต์เจ้าตัวนี้นะคะอยู่ที่ 4 สูบนะคะ 2,400 ซีซีค่ะ 150 แรงม้านะคะ รถคันนี้นะคะมีคู่มือกุญแจสำรองครบเลยค่ะ เรามาดูออปชั่นภายในกันนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ power ค่ะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ สามารถเล่น MP3 CD นะคะ ภายในเป็นแบบเบาะผ้าค่ะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ รถคันนี้มีแครี่บอยค่ะ ราคารถเจ้าตัวนี้นะคะอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถเดิมๆค่ะ หน้าเดิมหลังเดิมนะคะ ไม่มีชน สนใจสอบถามติดต่อได้ที่เบอร์ 0994082222 แล้วพบกัน EP ถัดไปนะคะ